สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มารีวิว มีดเหน็บคอยดิกันนะครับ เล่มนี้เป็นใบมีดขนาดใหญ่นะครับ 12 นิ้ว เหล็ก Suj2 ตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กเพลานะครับ เป็นคอยดิเก้านะครับ ท้องใบ 2 นิ้วครึ่งนะครับ สันหนา 9 มิลไล่เรียวปลายนะครับผม เป็นคอยดิเก้า เป็นมีดขนาดใหญ่นะครับ เล่มนี้น้ำมันไลอบชุบบ่อเกลือนะครับ ด้ามฝักเป็นไม้ชิงชันนะครับผม สั่งทำ มีดเหน็บคอยนิกันแบบนี้นะครับ ขนาด 11-12 นิ้วไม้หายากราคาแพงก็ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ ไม้ธรรมดาอยู่ที่ 8,000 บาท ถ้าซองหนังอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับผม ท่านไหนสนใจก็ สั่งทำได้นะครับผม ขอบคุณพี่ เจ้าของมีดเล่มนี้มากๆนะครับ ที่ไว้วางใจในผลงาน ฝักลายสวยงามนะครับ ฝักกับด้ามเป็นไม้ท่อนเดียวกัน วิธีใส่ฝักนะครับ ก็ ดันลงไปให้สุด แล้วก็กดลงนะครับ ก็จะไม่หลุด ใหญ่ครับสวยงาม ไม้เป็นไม้ท่อนเดียวกัน ขอบคุณครับผม